ค่ะสวัสดีชาวราศีเมถุนธาตุลมนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ Princess of Love คนโสดชาวราศีเมถุนเรามาเช็คพลังงานความรัก ความรักอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุน มาดูกันนะคะ ขอพลังงานคนโสดชาวราศีเมถุนทุกๆท่านเลย ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอความรักชาวราศีเมถุนคนโสด <laughs> รุนแรงมากเลยนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Seven of Swords คนโสด ว้าว ชาวราศีเมถุน คุณมีเสน่ห์นะ แล้วก็ความมีเสน่ห์ของคุณ อาจจะทำให้ใครเข้ามาคุยกับคุณเยอะนะคะ หรือว่า ไม่มีใครกล้ามาจีบ <laughs> กล้าเข้ามาคุยหรือเปล่านะคะ เป็นตัวของตัวเองไว้นะคะ ในช่วงนี้ใครที่เข้ามาคุยเข้ามาไปไปมามาหายหายใจเย็นนะคะ โฟกัสที่ตัวเองนะ จงเป็นตัวของตัวเอง ความมีเสน่ห์ของคุณ ความสวย ความโสดของชาวราศีเมถุน คุณจะได้เจอคู่แท้และคู่ที่ดีมากๆ แต่ก็ถ้าจะเปิดใจ เปิดเดท เปิดเปิดที่จะคุยกับใครใหม่ๆหรือว่าความรักครั้งใหม่ก็ต้องใจเย็นในการที่จะดูนะ อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่าย ใครที่เข้ามารู้สึกว่าทำให้เรา สงสัยเอะใจลับๆล่อๆนะคะ ระวังมิจฉาชีพด้วยไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือว่าออนไลน์ เชื่อใน intuition ของคุณ เชื่อในความมีเสน่ห์ของคุณ และความสวยของคุณ ชาวราศีเมถุน แล้วก็ให้วันเวลาความเป็นเพื่อน การรู้จักกันอย่างช้าๆและใจเย็นๆเป็นคำตอบนะคะ ในระยะยาว ชาวราศี โอ้โห ชาวราศีเมถุน คุณกำลังได้ ได้พบเจอ ความรักหรือว่าข่าวเซอร์ไพรส์ของความรักที่เป็นในเรื่องของ มัน มันเป็นภาษาที่เหมือน beyond นะคะ เป็นความรักเป็นคู่แท้เนื้อแท้ ดุจดั่งทองคำ ดุจดั่ง คนที่เป็นเกิน คนที่จะคาดฝัน เฝ้าฝันนะ เพราะว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลย ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานของคุณในตอนนี้โสดแบบสวย มีเสน่ห์ในตัวเองแล้ว ดีพร้อมทุกอย่างแล้ว และรอจังหวะคู่แท้คู่ที่ใช่กำลังจะมา เชื่อได้ว่าอะไรที่คุณรู้สึก ถ้าคุณกำลังมองหาความรักที่เป็นรักแท้ที่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกัน เป็นความรักที่รักเดียวใจเดียว ตรงสเปคที่เกินสเปคมากๆเลย เกินความคาดฝันที่คุณจะได้เจอบอกเลย มันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณรอมัน มันไม่น่าเชื่อว่าจะมีอยู่จริง มันไม่น่าเชื่อว่าจะจะเจอจริงๆ หรือว่าเป็นคนรักคู่รักกันได้จริงๆ แบบนั้นเลยทีเดียว มันเหมือนกับสิ่งที่คิดไว้ จินตนาการไว้ รู้สึกไว้ มันเป็นสิ่งที่คว้ามาได้ จับมาได้ คุณกำลังได้เจอหัวใจที่จงรักภักดีมากๆ ขอบอกเลยว่ามากที่สุด เพราะว่าเขาคนนี้พร้อมที่จะดูแลคุณ offer คุณ support คุณ ให้คุณ และเหมือนกับว่าเขาคนนี้มีรักเดียวใจเดียวให้กับคุณด้วย เป็นสิ่งเหมือนเป็นของขวัญพิเศษสำหรับความรักครั้งใหม่ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนคุณจะต้องตระหนักการเป็นตัวของตัวเอง คุณต้องตระหนักความเป็นโสดของตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวตนของตัวคุณเองนะ เพราะว่าคุณมีเสน่ห์เข้ามาคุยหลายคน หรือว่าคุณกำลัง ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าลังเลกับอะไรบางอย่างในตัวเองอยู่ แล้วก็ให้วันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ความรักที่แท้จริง รักแท้ความสัมพันธ์ที่ดีจะต้องจับต้องได้ หลักการเหตุและผล แล้วก็ความจริง เส้นทางความรักความสัมพันธ์ ถ้าเจอแล้วมันเพิ่งเริ่มต้น และอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ไว้ใจไม่ปลอดภัย นั่นคือสัญญาณเตือนจาก intuition ของคุณ ว่าคุณจะต้องถอยออกมานะ เป็นตัวของตัวเอง คุณจะต้องเจอความรักที่รู้สึกปลอดภัย รู้สึกมีความสุข บอกเลยค่ะ เพราะว่าลมกับน้ำแล้วก็ดิน รู้สึกปลอดภัย รู้สึกมีความสุข รู้สึกอบอุ่น มั่นใจ เข้มแข็ง นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็คนโสดเหมือนคุณกำลังได้เจอเนื้อคู่ที่เป็น เดี๋ยวนะ เขาคนนี้มีเสน่ห์ ชาวราศีเมถุน ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคนโสด Seven of Pentacles ว้าว The Star คุณกำลังเจอใครที่เป็นพลังงานของดิน น้ำ ที่กำลังเหมือนกับเป็นการเชื่อมโยงระหว่างกันและกัน สิ่งที่กำลังสื่อจะบอกว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไร จงเห็นคุณค่าในตัวตนของตัวคุณเอง Seven of Pentacles คุณกำลังได้เรียนรู้ความรัก คุณกำลังได้เจอความรักที่นำคุณให้ก้าวไปสู่ความรุ่งเรืองในชีวิต เขาเป็นคนที่โดดเด่น อย่างที่บอกมีเสน่ห์ เซ็กซี่ หรือว่าเป็นหนุ่มที่ดูเท่นะคะ ถูกใจ ถูกชะตา ถูกต้อง คือมัน คำว่า beyond นะคะ มันสูงส่ง มันสูงส่งระดับจิตวิญญาณนะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความพร้อมในตัวเอง แล้วก็มองโลกในแง่ดีเป็นคนดี คุณจะเจอความรักที่เขาเป็นคนดีจริงๆ เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่น่ารัก รู้จักแต่งตัว แล้วก็มีสังคม มีงาน มีอะไรที่โดดเด่นมากๆ เป็นเอกลักษณ์ในตัวเองมากๆเลย อะไรที่รู้สึกว่าเป็นความรักก่อนอันนี้ที่ผ่านมา รักแท้ที่คุณจะได้เจอ คนที่คุณจะได้เจอ คือคนที่แสนดี และมีเสน่ห์น่ารัก สำหรับคนโสดนะคะ เมถุนนะ เพราะฉะนั้นใครที่ Justice ค่ะ Temperance คุณจะได้เจอความรักที่ใช่คือใช่ รักคือรัก เท่าเทียมซึ่งกันและกัน แฟร์ๆซึ่งกันและกัน และถ้าเกิดว่าเป็นความรักอุปสรรคนะคะ ในเรื่องราวของอะไรก็ตาม นั่นเป็นคู่ toxic เพราะสิ่งที่ไพ่จะสื่อคือ คุณกำลังได้เจอความรักที่เท่าเทียมกันเป็นคู่ชีวิต หุ้นส่วนชีวิตกัน สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันนะ การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเก่าๆ ที่มันไม่ใช่ มันจะค่อยๆคลายออกไป ให้เราได้โฟกัสสิ่งใหม่ กับความรักครั้งใหม่ นี่คือการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลง คือถ้าใครคุยแล้วก็มีโอกาสที่ ที่จะได้เหมือนกับว่าได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ อาจจะคุยคุยเรียนรู้ไปก่อน เพราะว่าคุยคุยถ้ามันไม่มี passion ถ้ามันไม่มีความรู้สึกบางอย่างเดี๋ยวมันก็หายไปนะคะ แต่ถ้าคุยแล้วมันรู้สึกเออมีความมั่นคง เดี๋ยวมันจะมีความรู้สึกของทรายบางอย่างเกิดขึ้น คนทั้งสองคนที่มีจังหวะที่มีการรับนะคะ รับที่จะเรียนรู้กันอะไรแบบนี้เกิดเกิดขึ้นนั่นเอง ความรู้สึกบางอย่างของชาวราศีเมถุน สวยงามมากๆ ความรักชาวราศีเมถุนที่กำลังจะเกิดขึ้น และใครที่ชาวราศีเมถุน Three of Cups คุณกำลังได้ออกเดท Knight of Wands คุณกำลังได้ออกเดทกับหนุ่มรูปงาม สาวรูปงาม King of Swords The Lovers เมถุนจริงๆ Gemini สัญลักษณ์ของคุณ เชื่อใน intuition ของคุณค่ะ เชื่อในสเปคของคุณ คุณมีรักแท้ที่ The Fool Knight of Cups คุณมีรักแท้ที่เป็นในเรื่องของคู่แท้คู่ชีวิต คู่บุญบารมีกัน และอย่างที่บอกว่าคุณกำลังได้ออกเดทกับใครครั้งใหม่ หรือว่าถ้าคุยคุยแล้วก็ ถ้าคุยคุยอยู่ไม่เกินไม่ไม่นานนะคะ เขาน่าจะออกเดทกับคุณ คืออาจจะคุยกันได้แบบสัก เดี๋ยวนะคะ ขอดูพลังงานนิดนึง ถ้าจะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์และรวดเร็วมากๆ คุณอาจจะคุยกันสามวันแล้วเขานัดเจอคุณ การนัดเจอหมายถึงว่านัดมาดูว่า เอ๊ะ มันใช่ไหม ตรงปกไหม ใช่หรือเปล่า เรา spark กันจริงๆไหม มองที่ดวงตานะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือจบไป ถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่คนนี้ใช่ที่หัวใจบอกนะ เราต้องโดย โดยรวมเราต้องมองตาเขาแล้วมองตาเราด้วย ไม่ใช่ว่าเราใช่คนเดียวแล้วเขาไม่ใช่อะไรแบบนี้มันก็ไม่ใช่นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นจะได้ออกเดทนะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่ากำลังที่จะเดทมาหลายครั้งแล้ว ครั้งที่คุณอาจจะรู้สึกว่าเหมือนจะท้อ นั่นแหละจะเจอนะคะ เมถุนหนึ่งท่านในนี้คุณจะเจอกับคนคนนั้น และจงเชื่อใน intuition ของคุณที่กำลังจะบอกคุณ รักคือรัก ใช่คือใช่ ตรงไปตรงมามีความชัดเจน ซื่อสัตย์เคารพให้เกียรติกัน คุณกำลังเจอรักระยะทางไกลนะคะ เห็นพลังงานความรู้สึกรักระยะทางไกล เห็นความรู้สึกพลังงานของความเป็นเพื่อน คู่ชีวิตคู่แท้ เป็น เป็นหลายสิ่งหลายอย่างให้แก่กันและกัน และเขาคนนี้มีทั้งคุณวุฒิวัยวุฒิ มีเป็น เป็นคนที่ชอบออกสังคมออกงาน หรือว่าคุณกำลังได้เจอเขาผ่านเพื่อนแนะนำงานสังสรรค์งานปาร์ตี้งานรื่นเริงแบบนั้นก็ได้เช่นกันนะคะ หรือว่าเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว รู้จักกันอยู่แล้วใน ในเพื่อนในหมู่บ้านหรืออะไรแบบนี้นะคะ Knight of Wands King of Swords Knight of Cups คุณกำลังเจอคนที่มีเสน่ห์ มีเสน่ห์เหมือนคุณเลย เพราะว่าขึ้นพลังงาน The Lover Gemini เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าคุณกำลังได้เจอ Spiritual Connection ของความรักความสัมพันธ์ รักคือรัก และโรแมนติกด้วย บอกเลยค่ะว่า friendly ดูดี แล้วก็โรแมนติก แต่งตัวทันสมัยดูดี มีเสน่ห์ มีความสง่างาม เป็นคนที่ลึกซึ้ง คุณจะถูกเซอร์ไพรส์ blooming เหมือน เหมือน เหมือนไม่เคยถูกเขาปฏิบัติดูแลแบบโรแมนติกแบบนี้มาก่อน ไม่ว่าจะเป็นการ take care การดูแลอะไรแบบนี้ หรือว่าอาจจะเป็นสิ่งที่เขา เขาดูเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีให้กับคุณมากๆให้เกียรติคุณนั่นเองนะคะ Knight of Cups อัศวินถ้วย อัศวินผู้ ผู้พร้อมจะจีบคุณแบบโรแมนติกมากๆเลย และพร้อมที่จะเซอร์ไพรส์สะพรั่งความสัมพันธ์กับคุณมากๆ นี่คือความรักที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุน คุณจะเจอใครที่เขาเหมือนคุณมากๆ The Lovers เกิดขึ้นเก้าดาบ เจอใครที่ละไม้คล้ายกันกับคุณ ไม่ว่าไกลแค่ไหน คุณและเขาจะได้ได้เจอกัน ไม่ต้องกังวล เก้าดาบเกิดขึ้น ว้าว สิบเหรียญ Two of Swords ไม่ต้องกังวลค่ะ คุณกำลังได้เจอความรักระยะทางไกล ความรักแบบผู้ใหญ่ ไม่หวือหวา ไม่ได้โรแมนติกหวือหวาขนาดนั้นตลอดเวลา หรือว่าแค่เป็นช่วงเวลา timing บางสิ่งบางอย่าง เพราะฉะนั้นคุณจะได้เจอความรักที่ทำให้คุณและเขาได้เรียนรู้กับคำว่าคู่ชีวิตสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันสิบเหรียญ คุณกำลังได้เจอใครที่เขา ทำให้คุณรู้สึกว่ารักแท้รักแห่งความมั่นคงเป็นยังไง พร้อมดูแล support คุณได้ทั้งชีวิตเลย ใจเย็นๆนะคะ เชื่อในความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับกับคุณ เพราะนี่คือความรักสีชมพูจริงๆ เป็นความรักครั้งใหม่ สวยงามมากๆ ไม่อยากบังสิบเหรียญ บางท่านในที่นี้คุณกำลังได้เจอคนรักที่เขามั่งคั่งร่ำรวยนะคะ หรือถ้าไม่ได้มั่งคั่งร่ำรวยก็เป็นคู่ชีวิตคู่แท้กับชาวราศีเมถุน spark ชาวราศีเมถุน ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Attraction ความรักของชาวราศีเมถุน คุณจะ ตกหลุมรักความรักครั้งใหม่ครั้งนี้ การเซอร์ไพรส์ของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น Friendship จริงๆด้วย The Ex and Friendship ความรักอะไรก็แล้วแต่ที่เคยมีเรื่องราวของความเจ็บปวดเสียใจที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ คนนี้เป็นความรักที่จะทำให้คุณได้รู้สึกว่า พร้อมที่จะดูแลคุณ พร้อมที่จะ support คุณ เห็นไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนไม่ต้องรีบในความรักความสัมพันธ์ ใจเย็นๆ เพราะว่าคุณกำลังเจอพลังงานที่แตกต่าง spark ไม่ใช่ทุกอย่างจะเป็นดั่งที่เรารู้สึกแล้วก็คิดไว้ เพราะนั้น ขอให้คุณเชื่อว่าคุณกำลังได้ถูกเซอร์ไพรส์ความรักจาก angel จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย บางสิ่งบางอย่างกำลังให้คุณได้เข้าใจกับคำว่าการยอมรับในตัวตนของคุณเอง คุณจะถูก อีกหนึ่งคนที่เข้ามาทำให้คุณยอมรับกับความเป็นตัวตนของเขา Offer in the near future เซอร์ไพรส์ในอนาคตอันใกล้จะเกิดขึ้นกับคุณ รักแรกพบการตกหลุมรัก A new adventure in love is coming get ready นะคะ Alone time หาเวลาที่คุณจะได้อยู่กับตัวเอง แล้วก็ได้เข้าใจตัวเอง คุณกำลังได้ ได้พบเจอกับเขาคนนั้น และเขาคนนั้นกำลังมาหาคุณ บอกเลย คุณจะ spark คุณจะเซอร์ไพรส์คุณจะไม่คิด ไม่คาดฝัน ไม่ไม่น่าเชื่อว่า จะได้เจอกับเขาในเวลานี้ จังหวะนี้ของชีวิตแน่นอน และรู้สึกว่าเป็นความรักที่ ฟูมากๆเลยกับหัวใจที่ทำให้คุณรู้สึก เซอร์ไพรส์กับความรักครั้งนี้ที่เป็นเหมือนความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในชีวิต เป็นการ offer อะไรบางสิ่งบางอย่างของใครบางคนที่จะเข้ามาเซอร์ไพรส์ชีวิตของคุณ จากที่คุณไม่เคยได้รับอะไร คุณจะได้รับกับสิ่งสิ่งนั้นที่เขาจะให้คุณค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในความรัก วันนี้สวัสดีค่ะ